เอาละค่ะ กลับมากันต่อนะ ทักทายแฟนๆหน่อยนะคะ หลายๆท่านก็เข้ามาสวัสดีท่านจากสวีเดน คุณดวงสมร สวัสดีค่ะ คุณไพรัตน์บอกว่าสันดานเผาคือพวกเสื้อแดง นี่เขาอย่างนี้เลยนะ คุณสุธิมาบอกว่าผู้ใหญ่
อืม
ผู้ที่ใหญ่ที่ผู้ที่ใหญ่สุดเขาเลี้ยงไข้ไว้หรือเปล่าคะ จะได้อยู่นานๆ นะพี่โส
เออ
เออ เลี้ยงไข้เปล่านะ เออ แต่เลี้ยงไข้หรือเปล่าไม่รู้อะ แต่รู้ว่าต้องต่อพรกฉุกเฉินอีกสองเดือน ล่าสุดออกมาแล้ว
นั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไงว่าเขาอยู่ได้เพราะพรกฉุกเฉินเขาอยู่ได้เพราะโควิด
อืม
มีโควิด
อืม อืม
ก็ต้องมีพรกฉุกเฉิน มีพรกฉุกเฉินไม่คุมม็อบไง
อืมอุ๊ยอันนี้เออ เออ เออ อุ๊ย อันนี้น่าถามพี่โสนะ <chuckles> มีคนเข้ามาถาม หนัง หนังสือข้างหลังอ่านจบกี่เล่มแล้วคะ <chuckles>
ดูมั่งจบบ้างไม่จบบ้างแล้วแต่
อัน เออ แล้วแต่
มันเยอะเกินไป
<chuckles> เออเยอะ
นี่มันแค่ส่วนหนึ่ง นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
เออ เออ เออ
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ ผมมีอีกเท่าตัวนะ
เออเออ เออ
อยู่ในกล่องนะ เท่าตัวขนาดนี้
อีกแค่เออ ฟังไว้เลยนี่มีอีกเท่าตัวอยู่ในกล่องนะจ๊ะ เออ
ใช่ในลังใช่ใช่
เออนี่นี่นี่กล้องมันแพนได้แค่นี้
เนี่ย
เออ มีมากกว่านี้
เออ
เออ <chuckles>
ใช่ใช่ที่เป็นตั้งตั้งอีกก็กองข้างๆก็มีอีกเยอะนะ
นะนะ โอ้นะคะ นะคะ นี่อ่านเลยคงมีหลายคนอยากรู้เพราะว่าฉากข้างหลังสวยมากนะคะ
เออ
นี่
เออ
คุณทวัฒน์บอกว่าสวัสสมัยก่อน ป้อมจราจรต้นตระกูลกมลวิศิษฎ์ทุกป้อมในบางกอก
ใช่
ไม่มีต้นตระกูลอื่นไปช่วยสร้างเลยเหรอพี่
ใช่ ไม่มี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 ลูกชายคนโตเขาไง
ทำไมอ่ะ
ลูกชายคนโตชูวิทย์ไง
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ ลูกชายโตเออ
ชื่อต้นตระกูล ใช่ต้นตระกูล
อ๋อ
ใช่
เออ นะ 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 อ่า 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 มามุกนี้ อ่า มาครั้งนี้ก็ใช้มุกเดิมคือเผาต้องการกดดันให้ยุบสภาเร็วๆ เพื่อเลือกตั้งกลับมาชนะยึดอำนาจรัฐจะได้กลับบ้านแบบเท่ๆ อันนี้เขาพูดถึงฝั่งเสื้อแดงทักษิณอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่าใช่ใช่
อยู่เบื้องหลังการเผาหรือเปล่านะคะ นี่
อ่า
นี่นี่ เอ่อ หลายๆท่าน อ่ะ เดี๋ยวนะคะ เข้ามานะ
เผาเผาเผาก็ช่วยเคอร์ฟิวช่วยฉุกเฉินไงให้มีให้มีเคอร์ฟิวมีช่วยฉุกเฉินต่อไง
ค่ะ เออ ให้มีฉุกเฉินต่อนะ นี่คุณคัมภีร์บอกว่าเหมือนผมเลยไม่มีตู้ให้เก็บ
มีเคอร์ฟิวด้วย
ผมเก็บใส่ลังเป็นสิบสิบกล่องเลยครับ เนี่ยคนรักหนังสือจะเป็นแบบนี้นะคะ
เนี่ยเห็นไหม
นี่นี่นี่
ใช่
เออ เดี๋ยววันหลังให้พี่โสเอาหนังสือมาแนะนำด้วยนะ อ่า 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 นี่ อ่ะ มาต่อ พูดถึงเรื่องของการชุมนุมเด็ดยาวเลยนะคะ ศุกร์คือวันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เขามีชุมนุมทุกวัน แล้วก็ออกมาครบทุกกลุ่มนะ ธรรมศาสตร์ก็จะออกมาวันอาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวกลุ่มอะไรนะ ทะลุแก๊สก็จะออกมาวันเสาร์นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยรู้สึกว่าแถวดินแดงก็จะมีความเคลื่อนไหวด้วย ทำให้ล่าสุดนครบาลโดยพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผบชนโฆษกนครบาลนะคะ ก็ออกมาแถลงบอกว่า กรณีที่มีการนัดหมายชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สนะที่สามแยกดินแดงกลุ่มทะลุฟ้าพรุ่งนี้ ยังไม่ระบุสถานที่แล้วก็กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ยี่สิบหก กันยายนที่หอศิลป์แยกปทุมวันบชน.ก็ขอเตือนกรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดการกระทำใดๆก็จะเข้าข่ายความผิดพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อโดยที่ตอนหนึ่งโฆษกบชน.ก็บอกว่ามาตรการรับมือผู้ชุมนุมที่มีการก่อเหตุทำลายป้อมตำรวจล่าสุดผบตรค่ะสั่งการให้บชน.เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความสงบนะคะระดมกำลังในทุกภาคส่วนทั้งสืบสวนป้องกันปราบปรามและจราจรร่วมปฏิบัติงานในพื้นที่มุ่งเน้นจับกุมที่ละเมิดกฎหมายนะคะและทุบทำลายทรัพย์สินของทางราชการและล่าสุดยังได้ปรับแผนให้ผู้กำกับในพื้นที่ต้องอยู่ประจำโรงพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลาลูกลาเมียไว้เลย
อืม
ห้ามไปไหน
อ่า ผบตรผบตรควรจะอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เออ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ด้วย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
ผบด้วยผบด้วยต้องอยู่ด้วยไง
ต้องต้องทำตัวให้เป็นให้เป็นแบบอย่างใช่ไหม
ใช่ คือ
เออ
มันไม่ใช่ทรัพย์สินราชการ มันเป็นเงินภาษีของประชาชน
ค่ะใช่ใช่
ทรัพย์สินเนี่ยนะ อย่าไปพูดของทรัพย์สินราชการ
เออ
เงินภาษีประชาชนนั่นแหละครับ ที่ที่ที่เขาไปเผาไปเนี่ยแหละ
เงินภาษี อืม
ก็คนเผาก็คงจะคิดว่าเออเป็นของตำรวจนะก็เผาไป
อืม
หารู้ว่าเงินมันคือภาษีเงินภาษีคุณนั่นแหละที่คุณเผาไป
เข้าไป
ใช่ไหม
เนาะ
อ่า
อืมอืมอืม
แล้วคุณก็เผาไป
ทีนี้
คุณรู้ว่าคุณเผาไปปุ๊บเนี่ย ฉุกเฉินก็ยังอยู่ต่อ เคอร์ฟิวก็ยังมีต่อไป
อืม
เพราะเขาชอบไง
อืม
เป็นข้ออ้าง
ชอบ
ที่ต้องมีฉุกเฉินและมีเคอร์ฟิวต่อ
อืม
ถามว่าฉุกเฉินมันเกี่ยวอะไรกับโควิดอ่ะ
อืมอืม
เกี่ยวอะไรโควิดถามสิ
ก็ก็
มีมีประเทศไหน
ปะ
มีในอาเซียนประเทศไหนบ้างที่ที่มีประกาศภาวะฉุกเฉินน่ะเรามีโควิดถามนี้ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มี อืม
ใช่ไหม
ก็เพราะเออเรามีม็อบมีม็อบนี่แหละเขาเลยต้องใช้ฉุกเฉินนี่แหละก็ม็อบนี่แหละ
ทำไมมีม็อบทำไมมีม็อบอ่ะเพราะมีประชาชนส่วนหนึ่งไม่ชอบหัวหน้ารัฐบาลใช่ไหม
อืม <chuckles> อืม
ทำไมทำไมที่ม็อบที่ชอบก็ไม่ออกมาเชียร์ล่ะ มีป่ะล่ะที่ม็อบที่เชียร์มีไหม
อืม เขาก็เชียร์อยู่เขาก็เชียร์อยู่ในช่องเขาเขาเชียร์อยู่ในช่องเขาอยู่ก็เชียร์แหละ
ไม่มีอ่ะ ไม่ใช่ทำไมมีม็อบออกมาเชียร์ล่ะก็ม็อบมาเชียร์สิทำไมออกมาเชียร์
<chuckles>
เอาไม่เห็นตัวตนสิไอ้ไอ้เชียร์ในช่องแค่สองสามคนก็เชียร์ได้นี่ แต่ถ้าออกมาเป็นกลุ่มๆเนี่ยเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นพันนี่เป็นหมื่นๆนี่สิโอเคนี่ของแท้มีป่ะล่ะ
อืม อืมอืมอืมเออเออเออ นะ
เออมันต้องมีสิใช่ไหม คือประเทศอื่นเขามีจัดฉากมาโอเคมีม็อบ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 ขับไล่รัฐบาลม็อบเชียร์รัฐบาลก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันของไม่ธรรมชาติ
อืมอืม
มันก็สุดท้ายมันก็อยู่ไม่ได้ไง ก็เหมือนกับสื่อนั่นแหละ
อืม
สื่อไหนที่เชียร์รัฐบาลอยู่ไม่ได้หรอก
อืมอืม
เหมือนหนังสือพิมพ์เจ้าพระยาสมัยก่อนสมัยรัฐบาลคุณธนินทร์เนี่ยนะคุณสมัครน่ะ
ค่ะ
อ่าทำหนังสือพิมพ์เจ้าพระยาแล้วจะสอนประชาธิปไตยให้ประชาชนสิบสองปีสุดท้ายน่ะคุณดุสิตสิริวัลเป็นโต้โผใหญ่ใช่ไหมสุดท้ายหนังสือพิมพ์ขายไม่ออกไปไปเอาไปไปไปตึกทำเนียบรัฐบาลจะอีตึกเอียงไปข้างไม่ใช่เหรอหนังสือพิมพ์ขายไม่ออกอ่ะ
อืมๆ <chuckles> จริงเหรอ?
ส่งคืนกลับอ่ะใช่
โถ
ในตึกทำเนียบอ่ะเขาใช้นั่นเป็นศูนย์บัญชาการไง
อ๋อ
หนังสือพิมพ์เอ่ออ่าชื่ออะไรดูสิอ่าอะไรจำนึกมันวับเดียวนะจำได้ละอ่า
เออ ค่ะ
อ่าแต่ว่านั่นแหละเมื่อกี้พูดออกเมื่อกี้ยังออกชื่ออยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
ๆ เจ้าพระยาเจ้าพระยาใช่ไหมหนังสือพิมพ์เจ้าพระยา
นะ เจ้าพระยาใช่
อาๆ
อ่าใช่
เออ
ก็สุดท้ายเอาไปกองตั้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 งตึกแทบสุดอ่ะ
เหรอ จริงเหรอ อย่างงั้นเลยเหรอ?
ขายไปขายไม่ออก
ขายไม่ออกปลวกกินแล้วมั้ง
ส่งคืนกลับใช่
อ๋อ นะเออๆนะ
ก็อะไรก็สื่อสื่อที่เชียร์รัฐบาลอยู่ไม่ได้
ยังไม่ได้นะ
มันไม่เป็นธรรมชาติ
ต้องอยู่ ถูก ต้องอยู่กับความจริงเนี่ยแหละถูกต้องที่สุดแล้วเนี่ยนะ
ต้องต้องอยู่ความจริงอยู่ความจริงและอยู่กับประชาชนผลประโยชน์ประชาชนและบ้านเมือง
อืม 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 นะ นี่สำคัญ อา เดี๋ยวรอดูว่าในเมื่อมีมาตรการขนาดนี้นะ ตกลงจะมีปัญหา จะมีเผาวันที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ยก็มีขู่กลาย ๆ ด้วยบอกว่า หากในพื้นที่ไหนยังมีความบกพร่อง อาจจะนำไปสู่ถึงขั้นย้ายนะคะ นี่ ๆ นักข่าวก็ถามว่าถึงขั้นย้ายเลยไหมเนี่ย เขาก็บอกว่าก็ต้องดูเป็นกรณี ๆ ไปนะ เพื่อให้สถานการณ์เนี่ยกลับสู่ภาวะปกตินะคะ นี่ บชน.ขู่เข้มเลยทีเดียว สั่งผู้กำกับเฝ้าโรงพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บกพร่องอาจถูกย้าย อ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการแต่งตั้งเพราะว่าการแต่งตั้งมันมาด้วยเส้นสายไม่ได้มาเพราะความรู้ความสามารถในการตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจมืออาชีพ
นี่อัน เพราะว่าอะไรคะ? อืม อืม อืม
ใช่ไหมตำรวจแทนที่มันตั้งใจทำงานเพื่ออาชีพกลับมาตั้งใจจะเอาใจเจ้านายเพื่อไต่อันดับไปเรื่อยๆนะ
อืม อืมอืม
เอาใจเจ้านายคอยหาสวยหานั่นหานี่มาสังเวย
อืม
ความอยากของผู้ใหญ่ก็จะจะจะมีใจให้ทำหน้าที่ไม่อะไรทำหน้าที่เพื่อตำรวจเป็นตำรวจมืออาชีพเหรอ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อุ๊ย นี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับ
ก็วิ่งเต้นเพื่อความก้าวหน้าไงใช่
ค่ะ นะ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นแวบ ๆ นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านให้นะ มีคนไปแอบลักลอบตัดสายไฟของรถไฟฟ้าสายสีแดง ต้องหลายจุดแน่ะ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ
โอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เอ๊ะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ มัน มันวิ่งยังคะ สีสายสีแดงเนี่ยไม่แน่ใจ เพราะไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าเลย ช่วงนี้ไม่ออกจากบ้านเลย
คือต้องต้องต้องดูเขาตัดไปขายหรือตัดเพื่อวินาศกรรม
เออ
แล้วก็ไม่ผลผลก็คือมาใช้ไม่ได้นั่นแหละ
เออ ๆ ผลคือใช้ไม่ได้
อันตรายนะเพราะว่าคุณจะคุณตัดคุณก็คุณจะติดตั้งใหม่กับคุณมาตัดเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวให้น้องเช็คแล้วเดี๋ยวให้น้องๆโยนเข้ามานะ เดี๋ยวจะดูนะ ว่าตกลงยังไงกันแน่นะคะ นี่อ่ะ มีข่าวมานะ อ่ะ เราไปดูเรื่องของล่าสุดก่อน พอพูดพรกฉุกเฉินเนี่ย มันก็มีรายงานเข้ามา อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวอ่าน อ่านเลยแล้วกัน มือดีลอบตัดสายไฟ รถไฟฟ้าสายสีแดงกลางวันแสกๆ พบเสียหายแล้ว เจ็ด จุดนะ เออ แปลกดีนะ เขาบอกว่าเดิมเคยถูกตัด สอง จุดนะ เป็นสายสัญญาณนะคะ และปัจจุบันถูกตัดไปแล้ว เจ็ด จุด สายที่ถูกตัดเป็นสายอนัตสัญญาณด้วย ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของการเดินรถนะคะ บางช่องเนี่ยเขาก็มีการนำเสนอและบอกสอบเขาวิกฤต รถไฟฟ้าสายสีแดงถูกมือดีลอบตัดสายสัญญาณกลางวันแสกๆ พนักงานขับรถไฟฟ้าเนี่ยเห็นเห็นกับตาแต่จอดไม่ทัน เมื่อแจ้งคันหลังที่ตามมาก็พบว่าหัวขโมยหายไปแล้วเหลือแต่ซากกองทิ้งเอาไว้ ย้ำก่อเหตุกลางวันแสกๆแล้วกลางคืนจะขนาดไหน ล่าสุดคนร้ายเริ่มลงมือบนทางยกระดับช่วงก่อนขึ้นมุ่งหน้าไปสถานีดอนเมืองนะคะ เขาบอกว่าไอ้สายที่ตัดเนี่ยเป็นสายอนัสัญญาณ เดิมเคยถูกตัดไปสองจุด ปัจจุบันถูกตัดเจ็ดจุด ขบวนรถเลยต้องหยุดทุกครั้งที่ผ่าน แล้วก็มีการแจ้งไปยังศูนย์ศูนย์ควบคุมทุกครั้งเพื่อขอผ่าน ทำให้ขบวนรถล่าช้ากว่ากำหนดด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันปั่นป่วนหรือเศรษฐกิจมันแย่นะต้องปีนขึ้นไปตัดสายสายสัญญาณมาขายเหรอ
มันมันมันมาขายต่อเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจ ก็ก็สายก็สายเคเบิลโทรศัพท์ที่บ้านผมที่โดนตัดเลยต้องมาเปลี่ยนใหม่เป็นสายไฟเบอร์นี่ก็
อ่า
optic ไง
อ๋อเหรอเหรอเออ
เอาไปขายกินใช่ไปหากินใช่ แต่อันนี้เขาไป
อู้ตายเออ
ทำหากินได้ป่ะล่ะ มันมีทองแดงมีสายอะไรทองแดงอะไรอยู่อ่ะ
อืมเศรษฐกิจแย่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะคือขโมยขโจรนะ
เออเอาแย่สิขอทานยังขาดล้มละลายคิดดูไม่แย่ได้ไง
อืม <chuckles> เออขนาดขอทานแย่อยู่แล้วยังล้มละลายเลยนะพี่นะขนาดนั้นเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่
เออเอออ่ะไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเคอร์ฟิวเดี๋ยวเขาจะขยับแล้วพี่โสล่าสุดวันจันทร์นี้เตรียมพิจารณา ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ สิบโมงครึ่งจะมีการประชุมสบคชุดใหญ่นายกเป็นประธานก็มีหลายข้อที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมเดี๋ยวทบทวนให้ฟังนะก็จะมีการขยายการบังคับใช้พรกฉุกเฉินออกไปอีกสองเดือนนะเดิมสิ้นสุดกันยาก็ขยายออกไปจนถึงกันยาสิงหาตุลาพฤศจิกาสองเดือนเพราะว่าตัวร่างพรกตัวใหม่ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยต้องขึ้นทูลเกล้าตอนอะไรด้วย
อืม เขา อืม
อืม
เขาไม่เจตนาเสร็จหรอเขาสภามันล่มมันเพราะเห็นไหมก็ต้องยืดเยื้อไปเห็นป่ะเขาไม่ได้เข้าสภาล่มไง
อืมอืม ยืด
มันก็เสร็จเร็วกว่านี้ใช่ไหม
อืมอืม ใช่ใช่
เจเจตนาใช้ล่มไงที่เห็นชัดเจนว่าคุณต้องการให้ให้มันล่มไปเพราะว่าพรบนี้จะได้ไม่ผ่านและจะยื้อเวลาเป็นพรกฉุกเฉินไปอีกสองเดือน
อืม ค่ะอืมอืมไปอีกสองเดือน
เห็นเจตนายังอ่ะ
นะ เอ่อ แต่ว่า เอ่อ คนที่เป็นขาชอบเที่ยวกลางคืนนะ ขาเลาะไปหาของกินเนี่ย อา ตกลงว่าจะขยายเคอร์ฟิวค่ะพี่โส คือจากเดิมเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม มัน มันหมดที่สาม เอ่อ มันเริ่มเคอร์ฟิวที่ สามทุ่ม เขาก็จะให้เคอร์ฟิวที่ สี่ทุ่ม ถึงตีสี่ เขยิบขึ้นมาให้อีกนิดหนึ่ง
ชั่วโมงเดียว
ให้สามารถที่จะ ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
ใช่ ให้สามารถหายใจหายคอ คนขายของกลางคืนเนี่ยอาจจะมีเวลาในการทำมาหากินเพิ่มขึ้นนะ สี่ทุ่มถึงตีสี่ แต่ว่ายังไม่ผ่านนะ รอเข้าที่ประชุมวันจันทร์ก่อนนะคะ
แล้วทำไมเขาไม่ยกเลิกเคอร์ฟิวอ่ะเพราะอะไร
ไม่รู้ ก็เขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวตัวเลขก็กลับมามั้ง แต่คนทำงานคืนก็แย่ไปเลยนะ ร้านเลินอะไรต่างๆ อืม
ก็ก็ก็มีเคอร์ฟิวมามีฉุกเฉินมาตั้งเป็นปีแล้วเนี่ยนะนะเคอร์ฟิวก็หลายเดือนแล้วนะทำไมตัวเลขไม่ลดลงอ่ะฮะ
อืม มันก็ลดลง มันก็ลดลงหน่อย แต่มันมีทีท่าจะกลับมาอีกแล้ว
อย่าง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 ที่เราพูดไปก่อนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยคนสวมหน้ากากอนามัยมากที่สุดในโลกมั้งเฉลี่ยต่อหัวแทบจะทุกคนนะทุกหัวระแหง
ค่ะ
ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยออกจากบ้านหมดแต่ทำไมการติดเชื้อมันเป็นหมื่นอ่ะเพราะอะไร
อืม อืม อืม
เห็นไหมล่ะ
ทำไม ติดเยอะ อืม ยังเป็นหมื่น
แล้วก็
แล้วก็คนตายเป็นร้อย
แย่งกันฉีดวัคซีนแย่งฉีดวัคซีนประเทศอื่นเขาไม่ฉีดวัคซีนพยายามจะไม่ฉีดวัคซีนใช่ไหมแล้วก็พยายามไม่สวมหน้ากากไม่จะเป็นอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นอเมริกาญี่ปุ่นในยุโรปเนี่ยไม่สวมหน้ากากไม่ยังเป็นสวมไม่สวมหน้ากากเลยของเราสวมหน้ากากทุกคนทุกเวลาทุกสถานที่แทบจะบอกผัวเมียด้วยกันยังต้องสวมหน้ากากเลยอยู่ในบ้านสวมหน้ากากหรือเปล่าจำได้จำได้ไหมใช่ไหม
อืม อยู่บ้านเดียวกัน ใช่ ๆ
ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรมันไม่มีมันจะมี
อืม
something wrong ผิดปกติสิใช่ไหม
เออ มันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างใช่ไหม กลไกมันต้องผิดปกติสักอย่าง
อ่าเขาบอกอ๋อเขาฉีดวัคซีนน้อยมั้งฉีดวัคซีนเพิ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต้องฉีดวัคซีนให้มากกว่านี้หน่อยนึง
ใช่ เออ ๆ ๆ
แล้ววันไหนวันนี้เขาจะเขาเร่งฉีดได้ล้านเนี่ยต่อวันเนี้ยต่อล้านล้านคนเนี่ย
นี่ไงก็ แล้วได้แล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาสามารถฉีดวัคซีนวันนี้ครบ หนึ่งล้านโดสได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เออนี่
อ่ะทำไมไม่ฉีดพรุ่งนี้ด้วยอ่ะทำไมไม่ฉีดพรุ่งนี้วันต่อๆไปด้วยล่ะ
อา ต้อง ต้องทำให้ได้ทุกวันเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดเนาะ เออวันละล้านวันละล้านไปได้เจ็ดสิบ
ไม่ใช่สิ ทำไมไม่ทำอ่ะ
ล้าน
ทำทำไมไม่ทำทุกวันอ่ะทำได้ทำสิ
เออ ทำต่อไป ทำต่อไป อย่ามาทำวันเดียว
ทำ ทำต่อไปมันก็ไม่มีฉุกเฉินสิ
อื้อฮือ ตลอด เขาจะอยากฉุกเฉินไปทำไมนาน
มัน ทำต่อไปมันก็ไม่มีโควิดให้เป็นเหตุผลสิครับนะ
ๆ โถ
บอกเขาอยู่ได้เพราะโควิดบอกแล้วเขาอยู่ได้เพราะโควิดเขาอยู่ได้เพราะฉุกเฉินเขาอยู่ได้เพราะเคอร์ฟิว
โถ เออ หยุดฉุกเฉิน เคอร์ฟิวนะเนี่ย
สามอย่าง
ๆ เออ สาม อย่าง อา นี่ ๆ ยังใช้เคอร์ฟิวต่อนะคะ แต่ว่าก็จะขยายเป็น สี่ทุ่ม ถึงตีสี่ นะพี่โส แล้วก็จะผ่อนคลายกิจการเพิ่มอีก สิบ ประเภท ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะ ห้องสมุดสาธารณะ พิพิธภัณฑ์นะ ศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์วัฒนธรรมเนี่ย หอศิลป์ การแข่งขันกีฬาในร่มนะ แล้วก็กิจการฟิตเนส ทำเล็บ ร้านสัก ร้านนวดสปา โรงภาพยนตร์ และการเล่นดนตรีในร้านอาหาร ทั้งหมดนี้จะเข้าที่ประชุม วันจันทร์นี้ แต่ต้องให้เคาะก่อนนะว่าโอเค แต่ถ้าเกิด
อ่า
สามสี่ วันนี้ตัวเลขพุ่งนะ ก็อาจจะ <laughs> อาจจะไม่มีก็ได้นะ
ไม่ ที่เขาประกาศที่เขามีข้อเสนออย่างนี้ทั้งที่ตัวเลขไม่ได้ลดนะหมื่นกว่าอยู่นะ
ยังหมื่นกว่าอยู่ ยังหมื่นกว่าอยู่
สิ่งที่ควรจะทำนี่ควรจะทำสักเออมีคนมีสักห้าพันหกพันนี่โอเคนี่คุณหมื่นกว่าตลอด
อืม หมื่นกว่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
และเป็นติดอันดับ
อืม
top top สิบของโลกด้วย top หกด้วยมั้ง top เจ็ดด้วยมั้ง
ใช่ ยัง ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ มันลด มันลดจาก สองหมื่น ก็จริง แต่มันก็ยังไม่ต่ำกว่าหมื่นสักทีเนาะ แล้วมันก็มีแนวโน้มจะเด้งขึ้นด้วย
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ย
ใช่
วันนี้ก็มีหลายจังหวัดที่อยู่ดีๆเนี่ย ตัวเลขก็พุ่งขึ้นมาอีก อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขเลยแล้วกันเนี่ย อ่ะ นี่ เขาบอกว่าวันนี้นะ ตัวเลขพี่โส วัน เมื่อวัน เมื่อวานยัง ยังเหมือนน้อยกว่านี้ป่ะ วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสอง
อืม
นะคะ หมื่นสองพัน นะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย แล้วก็มีผู้ที่อาการหนักปอดอักเสบเนี่ย สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใส่เครื่องช่วยหายใจ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม โดยกรุงเทพเนี่ยยังอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะ สองพันสองร้อยสามสิบเก้า ยังเยอะนะ ลงไปถึง เอ่อ ชลบุรี แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด สมุทรปราการ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าชลบุรีกับสมุทรปราการเนี่ยเขาก็เยอะมาตลอด แต่ที่เริ่มมีจังหวัดน้องใหม่ผุดขึ้นมา แล้วมาติด top five ด้วยก็คือยะลาพี่โส เมื่อวานเอ่อ
โอ้โห
วัน เมื่อวานยะลาวันเดียวอ่ะ วันเดียวนะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ยะลานะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ก็ไม่ได้พลุกพล่านขนาดที่คนเป็นชุมทงชุมทางอะไรซะหน่อยนะ เท่าไหร่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า รายที่เจอเมื่อวานอ่ะ เริ่มกลับมาแล้วตัวเลข
มัน ไม่มีคนข้ามชายแดนจากมาเลเซียมีป่ะล่ะ
เขาก็ไม่ได้พูดถึงค่ะพี่ แต่เขาบอกว่าเนี่ยตัวเลขกลับ
และระวัง ระวังเชื้อมิวระวังเชื้อมิว
เขาบอกกาดตก มิว มิว
จากภาคใต้ระวังเชื้อมิว
อืม เชื่อมิว
จากมาเลเซีย
อืมอืม อืม เออ เนี่ย ยะลากลับมาติด top five เฉยๆเลยนะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มี ไม่มีวี่แววนะ เช่นกัน เชียงใหม่นะ เชียงใหม่เนี่ย เริ่มติดเป็นคลัสเตอร์ตามร้านอาหารนะ เขาบอกว่าเชียงใหม่รอบล่าสุดนี่คือเมื่อวานตัวเลขผู้ติดเชื้อบวกขึ้นมา แปดสิบสี่ รายนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า แปดสิบสี่ รายเนี่ย เขาก็เจอคลัสเตอร์ตามบริษัทนี่อย่างหนึ่ง แล้วก็ตามร้านอาหาร เช่น เมายำคาเฟ่นะ แล้วก็มีร้าน เมทัลชีต ร้านลู่ไฮเวย์ เป็นต้นนะ แล้วก็ไปเจอใน canteen ของพนักงานศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัลนะ แล้วก็ที่เป็นข่าวเป็นข่าวคือติดกันในโรงแรมกรีนเลครีสอร์ทเชียงใหม่
อืม
เชียงใหม่นี่ก็จัดเป็นพื้นที่ที่เขาจะต้องการก็เตรียมจะเปิดพื้นที่อ่ะเหมือนกรุงเทพอ่ะใช่ไหม
ฮะ ก็ไม่เห็นเลยอันนั้นอันจากแซนด์บ็อกซ์วันละสองร้อยเลย
<chuckles> จากแซนด์บ็อกซ์ <chuckles>
นะ
อาณาจักรแซนด์บ็อกซ์ เออเออ
จังจังหวัดจังหวัดแซนด์บ็อกอ่ะวันละสองร้อยอ่ะ
ค่ะ ยังมีติดอยู่ อืม ใช่ เนี่ย เนี่ยก็น่าเป็นห่วงว่า
ขนาดเขามาตรการ สุดยอดแล้วนะ
อืม
เหล้าไม่ขายบาร์ไม่เปิดนะ
อืม
ยังว่าสองร้อยอ่ะอยู่ได้ไง
วันละสองร้อย ใช่ ตัวเลขกลับมาติดกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เอาละ นี่คือเดี๋ยวเราต้องดูต่อว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ อ่ะ ส่วนประเด็นดราม่ายังไม่จบเรื่องของกรณีวัคซีนสหรัฐ พี่โสว่าไงบ้าง วัคซีนสหรัฐตกลงมันติดที่ใคร ติดที่ไทยหรือติดที่ ติดที่สหรัฐ เอกสารอยู่ที่ใครกันแน่ ตอบไม่ได้
เนี่ยผมไม่ทราบอันนั้นผมไม่ทราบไม่รู้ใครระหว่าง
เออ
ระหว่างคุณพุทธเจ้าน้อยนะกับคุณแทมมี่ดักเวิร์ดนะ
<chuckles> เออเออเออ
ไม่รู้ใครข้อความที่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 เจรจากันนะ
เออ
ไม่รู้ต้นต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเราไม่รู้
นะ
นะอ่า
เออ คือมันกลายเป็นประเด็นเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ยังต่อเนื่องนะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาปฏิเสธบอกยืนยันว่าทางฝั่งไทยไม่มีใครดึงเรื่องให้ช้าในเรื่องการประสานบริจาควัคซีนนะ เขาบอกว่าปกติในเวลามีขั้นตอนการบริจาคเนี่ย ผู้บริจาคเขาก็จะแจ้งความประสงค์ผ่านกระทรวงต่างประเทศนะ ต่างประเทศค่อยมาแจ้งต่อสาธารณสุขเป็นช่วงไปนะคะ แล้วก็ไม่เกินหนึ่งเดือนทางผู้บริจาคแล้วก็ประเทศไทยก็ประสาน แล้วก็ถ้าเกิดมีเจตนาที่ดีต่อกันเขาก็สามารถส่งมาได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำมาแล้วล้านห้าแสนโดสแรกรวมไปถึง เราก็ไม่ได้รับจากสหรัฐที่เดียว เราก็รับจากอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย ตอนนั้นของท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่าอย่าลืมว่าเราเป็นผู้รับก็ต้องรอให้มีการเสนอเข้ามา ที่บอกว่าเราช้าเพราะไม่ยอม confirm กลับนั้นไม่ถูกต้อง ที่ผ่านมาเรามีประสบการณ์มากพอในการรับบริจาค ขั้นตอนเป็นอย่างไรเราเคยรับบริจาคมาแล้ว สหรัฐก็รับมาแล้ว อังกฤษ ญี่ปุ่น จีน คือแบบว่าตอนนี้เป็นผู้บริจาคที่เขาเรียกว่าคุ้นเคยกับกระบวนการมากไม่มีทางช้าแน่นอน
คือ คือ คือผมถามหน่อยว่าการรับบริจาคมันมีอะไรยากเย็นสำสำคัญด้วยเหรอการจะให้เงินหรือให้ให้เงินอีกฝ่ายเนี่ยคุณต้องพิธีการมากมายจะตั้งตั้งท่ารับต้องซ้อมท่ารับเหรอนะ
เออ เออ เออเออเออ
มีการซ้อมว่าเออผมต้องรับอย่างนี้นะผมต้องตั้งขบวนตั้งแถวรับนะอย่างนี้นะ
เออ
มาถึงแล้วก็ต้องต้องมีผู้สื่อข่าวเป็นกล้องทีวีไปรับนะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม อ้าว แต่เขามีจริงๆนะ เขามีปงมีป้าย
มีมีมีจริงมีจริงมีจริงเขา
<chuckles> เออ มีจริง
เขาเขาจัดฉากให้เห็น
ของเราเป็นอย่างนี้บ่อยๆต้อง
ว่าเป็นอย่างนั้นจริง
ต้องมีป้ายรับ
ใช่
เออ เป็นเรื่องเป็นราว เป็นแบบพิธีการมาก
ใช่ใช่
เออ เออ แต่ว่าเนี่ยก็ติดตรงนี้แหละ บอกว่าฝั่งเราพร้อมมากในการที่รับ เพราะเรารับจนคุ้นแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าเอกสารมันอยู่ที่ใครพี่โสหาไม่ได้
เราชอบของฟรีอยู่แล้วเชื่อสิ
อืมใช่
ก็คุณดอนก็อยู่คุยไปอยู่ ยู เอ็น เนี่ยคุณดอนอ่ะ
เอาใช่คุณนอนอยู่ ยู เอ็น
ก็ไปคุยทัมมี่สิว่าเป็นไงตกลงถึงไหนอ่ะ
เออ นั่นสิ คือได้ฟังในคลิปแทมมี่เหมือนกัน แทมมี่ก็พูดทำนองว่า เอ่อ ได้มีการเร่งรัดเอกสารไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ตอบกลับมา ซึ่งคุณแทมมี่บอกว่าคุณแทมมี่เนี่ยได้พูดกับทางสถานทูตไปเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนที่ผ่านมา
โอ้โห โอ้โหนี่มันวันที่ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วอ่ะคุณไปพ่อพ่อเจ้าประคุณดุลช่องไปงมงมพระรามที่ไหนอยู่
อืม แต่เขาก็ไม่พูดว่า อ้าว แล้วสถานทูตได้ส่งให้ไทยหรือยัง ใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้ไง
อ่า
เพราะเขาพูดจากอเมริกา
เขาไปเช็คสิ เอาคุณดอนไปเช็คสิคุณได้นะคุณได้เช็คสิ
เออ ใช่
ก็ก็อยู่ด้วย
อืม
คุณต้องไปเช็คสำนักงานทูตไทยที่สำนักงานประชาไปเช็คทูตต้องไปอยู่แล้วงานนี้ต้องไปเจอคุณดอนอยู่แล้วที่ที่นิวยอร์กอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
นะ
อืมอืม
ใช่ไหม
อืมอืม
ทูตทูตต้องไปอยู่แล้วถ้าไปเจอคุณดอนที่นิวยอร์กก็ก็คุยสิ
ใช่ใช่
ว่าเป็นไง
ใช่ อืม นะ
แต่เพียงแต่ว่าคนที่มาปูดเป็นบังเอิญเป็นคนที่รัฐบาลไม่ชอบด้วยไง
อืมอืม
มาดามพระเจ้าน้อยก็ถือว่าเป็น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 นะไม่
<chuckles> อ้าว แคนดิเดตนายกนะ อย่าลืม
ก็นั่นแหละก็จริงอยู่เนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งเป็นตัวอันตรายสำหรับรัฐบาลน่ะเพราะว่า
เออๆนะ
ทดสอบไอ้เวลามีทำโพลอะไรก็หลังเย็นบ้าๆทุกทีอ่ะ
<chuckles> จริงเหรอ แล้วเขาคะแนนดีเหรอคะ
ไม่รู้
เขาคะแนนดีเหรอ
ก็พอพอใช้ได้พอใช้ได้นะ
อ๋อจริงป่ะจริงป่ะคุณจุสุรักษ์นะ
เออ พอพอใช้ได้
เออเจ๊หน่อย เออ
อืม
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าทางด้านของรัฐบาลเขายืนยันแน่นอนว่าเขายังไม่ได้รับเอกสารและไม่มีความจำเป็นต้องดึงเรื่องเอาไว้ พร้อมรับอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าทางด้านของคุณอนุทินเขาพูดงี้ค่ะ คือตอนนี้วัคซีนก็ทยอยเข้ามาเยอะเหมือนกันพี่โสเขาบอกว่าตอนนี้เรามีทางด้านของเอ่อวัคซีนไฟเซอร์ใช่ไหมที่เตรียมจะเข้ามาในช่วง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ก็จะเข้ามาอีก สอง ล้านโดสนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าวัคซีนพยายามคือทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้มีปัญหาเรื่องขาดแคลน ก็ถึงทำได้ไง วันนี้เขาถึงสามารถระดมฉีดล้านโดสได้ในวันเดียวนะ
อืม
เออ นี่อาจจะสัญญาณอาจจะดีขึ้นในการที่จะกระจายวัคซีนโดยเร็วเนี่ยนะคะ ส่วนอื่นๆ อ่ะ มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมา จะพาไปดู มีเรื่องอะไรบ้าง เรายังไม่ได้คุยถึง เดี๋ยวพาไปดูนี่ค่ะ เอ่อ บริษัทเอเชียประกันภัย เมื่อวานที่เราคุยกันก่อนเราคุยไว้อะ บอกว่าประกันภัยมันเตรียมจะล้นแล้วอะ พอวันนี้มีคนไปเปิดข้อมูลมา ใครที่ทำบริ- เอ่อ ประกันกับเอเชียประกันภัยไว้ก็ร้อนๆหนาวๆนะ เขาไปเปิดตัวเลขค่ะพี่โส รายได้เนี่ย สองพันเจ็ดสิบสาม ล้าน แต่หนี้สิน
อืม
สี่พันแปดสิบเก้า ล้าน
โอ้
ใครที่ทำเอาไว้ก็เสียวๆเหมือนกันนะ
ไม่เรา ไม่เราสนไปทำหนี้สินเพราะอะไรอ่ะเอาเงินหนี้สินไปทำอะไรหมดอ่ะ
เออนี่นี่ล่าสุด
ต้องไปเช็คดูว่าเขาเขาเอาเงินไปทำลงทุนกิจการนอกนอกสายป่ะนอกไลน์ป่ะล่ะ
เออ นะ
ไปทำอะไร
แล้วก็ยังมีก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูด้วย เพราะเขา เขาได้เขียนไว้ว่าเขามีหนี้สินเท่านี้ เขาเอาไปทำอะไรบ้าง รวมไปถึง เอเวอร์แกรนด์ หลังจากที่ยังเงียบผ่านพ้นเส้นตายไปแล้ว ก็รอดูอีก สามสิบ วันหลังเบี้ยวหนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงนะ โลกจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาดูกันด้วยนะคะ สักครู่ค่ะ
ได้
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ